แม้จะเป็นจักรยานมือสองแต่พอซ่อมแล้วก็ใช้งานได้แบบนี้ครับเด็กๆขี่กันโลดนะครับคุณผู้ชมดีใจกันมากได้แจกฟรีไปเพราะว่านี่เป็นความใจดีของนายเสกสรรมากสอนทรงหรือว่าเบิร์ตปากแดงเป็นฉายาที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับอายุ 35 ปีเป็นชาวบ้านคลองคล้าตำบลมาต้องจังหวัดพิษณุโลกครับเขาเปรียบเสมือนเป็นพี่ชายใจดีของเด็กๆแต่ละบ้านเลยเพราะว่าใช้เงินส่วนตัวของตัวเองไปหาซื้อรถจักรยานคันเก่าๆมือสองเอามาซ่อมให้ใช้งานได้อีกแล้วไปตระเวนมอบให้แก่เด็กๆที่ขาดแคลนหรือว่าจำเป็นที่ต้องใช้งานนะครับจนเป็นที่รู้จักในอำเภอพรหมพิรามของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดิมทีนะครับจักรยานเก่าเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเขาซ่อมแล้วเอาไปขายมันได้เงินไม่กี่บาทคุณผู้ชม100 200พอเห็นคนไม่มีเงินเข้าเลยคิดว่าถ้าแบบนี้ครับขายไปก็ได้ราคาถูกเอาไปแจกคนน่าจะดีกว่าครับ
จุดเริ่มต้นในการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เบิร์ตปากแดงบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพรับซื้อของเก่าขายค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งไปเห็นเด็กๆค่ะที่เขายากจนนะคะไม่มีรถจักรยานก็เกิดความเมตตาสงสารนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะนำเอาจักรยานเก่าที่ตัวเองรับซื้อมาแล้วก็ซ่อมให้เรียบร้อยนำไปบริจาคให้เด็กๆจากนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะซึ่งทำมาแล้วหลายปีค่ะ ในขณะเดียวกันทางบ้านโดยเฉพาะแม่บ้านของเบิร์ตปากแดงเองก็เข้าใจค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะซึ่งทางเบิร์ตบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายคนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมที่เห็นถึงความตั้งใจของเบิร์ตปากแดงก็สนับสนุนอะไหล่รถจักรยานค่ะนำมามอบให้หรือบางคนไม่มีเวลาไปซื้ออะไหล่ก็ส่งเงินมาให้กับเบิร์ตปากแดงได้นำไปซื้ออะไหล่ทางเบิร์ตเองหลังจากที่ซื้ออะไหล่เรียบร้อยแล้วก็จะถ่ายรูปส่งกลับไปให้กับคนที่บริจาคเงินมานะคะเพื่อที่จะเป็นการยืนยันค่ะว่าเงินที่ได้มาถูกนำไปใช้ในการจัดซื้ออะไหล่จริงๆค่ะโดยทำมาแบบนี้แล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆหลังจากได้รับรถจักรยานคันเก่าแต่ว่าเป็นคันแรกและคันใหม่ของเขาค่ะ
เริ่มจากการที่ผมซื้อจักรยานเก่ามาแล้วมาซ่อมขายโดยที่ ขายไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับเขาไม่มีตังค์จ่ายก็เลยหลังจากนั้นซ่อมแจกมีโอกาสไหนที่ว่าเจอเด็ก
อือฮึ
ยากจน ก็จะเอาไปให้
อือฮึ
แล้วถ้าทางโรงเรียนหรือทางครูขอมาเราก็ทำไปสมทบให้ตามโรงเรียนต่างๆแล้วอย่างปีนี้มีทางโรงเรียนประชาสามัคคี
ครับอือฮึ
ขอจักรยานมาให้ไปสมทบเพราะปีที่แล้วก็ทำไป10
ครับ
คัน
ครับ
ไปแจกในงานวันเด็กวันนี้ปีนี้ก็ขอมาอีกก็จะทำไปสมทบเพิ่มเติมนะครับ
อือฮึ
เผื่อว่าใครสนใจอยากจะร่วมบุญกับเบิร์ตปากแดงจะบริจาคจักรยานคันเก่าก็ได้ครับหรือว่าจะบริจาคเป็นทุนเอาไว้ไปซ่อมรถจักรยานต่อก็ติดต่อได้ที่ 0629185069 นะครับซึ่ง